รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trip มาเที่ยวที่ตลาดน้ำแห่งนี้เกิดจากบุคคล3ท่านสร้างตลาดนี้ขึ้นมาจนรายได้นั้นทะลุล้าน ภายในระยะเวลา1เดือน4สัปดาห์สัปดาห์ละวันคือวันอาทิตย์ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ได้รับผลกระทบหมดแต่ตลาดแห่งนี้ทำไมยังมีคนไปท่องเที่ยวที่นี่อีกเพราะว่ามีอะไรที่น่าสนใจตลาดแห่งนี้มีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของตัวตนเฉพาะวันหยุดที่เปิดตลาดแห่งนี้วันอาทิตย์วันเดียวเนี่ย 4,000 คนตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย 3 โมงรายได้ถึงทะลุล้านบางเดือนนี่ทะลุล้านไปเลยออก2ล้านไปเลยบรรยากาศของภายในตลาดนั้นน่าเดินน่าเที่ยวน่ากินน่าช็อปน่าใช้ขนาดไหนเช่นเคยสัปดาห์นี้ผมไปทุกที่ที่มีสาระและบันเทิงไปกับผมบัดดี้คู่กายคู่ใจของผมไปทั่วประเทศครับโดดเด่นกับความเป็นคุณที่แตกต่างอีกระดับภาพลักษณ์หรู All New Isuzu Mu X ขับรถ Isuzu ไปเนี่ยท่านต้องเป็นจุดเด่นตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อากาศร้อนไม่ต้องกลัวร้อนครับเพราะว่าผมมีน้ำดื่มคริสตัลได้รับมาตรฐานของ NSF รับรองว่าเป็นน้ำดื่มที่สะอาดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างอยู่คุณทุกห่วงเวลาถ้าเกิดว่าท่านมีสุนัขตัวโปรดรักเหมือนลูกเหมือนหลานคิดถึงดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพบกันในช่วงสวัสดีประเทศไทยเป็นที่ไหนในจังหวัดสระบุรีครับผม ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง มาที่ตลาดแห่งนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องโควิดมีหน่วยคัดกรองอย่างมาตรฐานเลยนะจุดเช็คอินมีแอลกอฮอล์มีแมส ช่วงสวัสดีประเทศไทยพามาเที่ยวที่ตลาดแห่งนี้คนข้างๆผมดีกว่าที่มีหุ่นแบบอ้วนๆกลมๆกิ้งได้เลยนะเหมือนเป็นโดเรมี่เลยนะเสกให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็แหล่งรายได้ของคนในชุมชนนะก็คือพี่อ้วนของเรา ตลาดแห่งนี้ชื่อว่าตลาด
ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาลตำบลต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีค่ะต้าน้ำนี่เป็นภาษาไทยยวนท่าน้ำหมายถึงตลาดที่ติดท่าน้ำ
สระบุรี มีความเป็นมาและเป็นไปอย่างไรครับ
เป็นตลาดวิถีไทยยวนตั้งแต่ปีพ.ศ.
2551 วิถีไทยยวนคืออู้ยวนกันหมดเลยทั้งตลาดยวนมาจาก
อู้ยวนยวนนะ
โยนกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1
ในตลาดทั้งหมดเนี่ยเป็นไทยยวนหมด
เป็นไทยยวนหมดเลยไทยยวนใส่ผ้าถุงลายขวาง เราทอผ้าเองค่ะ
มาที่ตลาดแห่งนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องโควิดเพราะว่าเขามีหน่วยคัดกรองอย่างมาตรฐานเลยนะมีจุดเช็คอินแล้วก็มีแอลกอฮอล์มีแมสมาที่นี่แล้วอะไรเป็นไฮไลท์ของที่นี่
ผัดหมี่ไทยยวนขนมกงโบราณขนมเพอเรอเป็นขนมของชาวไทยยวนน่าจะมาจากคำว่าเบอเรอ
บนเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่
4 ไร่ค่ะเป็นที่ของวัดต้นตาลค่ะ
วัดก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสที่อนุญาตให้ชาวบ้านได้สร้างตลาดนี้ขึ้นมาเพื่อรายได้หมู่บ้านอยู่ได้วัดก็อยู่ได้ที่ไหนมีวัดหมู่บ้านนั้นก็มีสุขพบกันในช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยดีกว่าพักสักครู่ครับ
ชาวบ้าน
ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ 1,600,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
เฉพาะตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
ยังมีต่อยอดไปข้างในอีก
ทางนู้นนี่ค่ะชาวบ้านคือเขาต่อยอดท่าน้ำหน้าบ้านใครเขาก็ทำเป็นตลาดต่อไป
ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยนะหาพี่อ้วนพี่อ้วนไปไหนนะพี่อ้วน
เย็นๆชื่นใจน้ำสดค่ะ
ใครไปใครมามีน้ำใจให้กันใช่ไหม
ดื่มน้ำ
พี่อ้วนผมบอกคุณวัดคุณนี่หล่อกว่าตัวจริงหนุ่มตัวจริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่จริงเคยดูรายการผมไหม
ดูบ่อยค่ะ
ไม่แกล้งชมนะ
ไม่ได้แกล้ง
ให้กี่ดาว
ให้5 ดาวค่ะเพราะคุณก็พูดตรงไปตรงมา
พี่อ้วนบอกว่าที่นี่มีอาหารพื้นบ้านของที่ไทยอยู่ด้วยคือ่
ใช ผัดหมี่ไทยยวนค่ะ
อะไรอร่อยทั่วไทยขอลองลูกหนึ่งเนี่ยลูกเดียวพอนะ
อร่อย
ไปเที่ยวพอพี่อ้วนดีกว่าพี่อ้วนจะพาไปดูอะไรที่นี่ดีๆของที่นี่ 1,600,000 บาทสำหรับรายได้ต่อ1 เดือน
นักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ค่ะ
รณรงค์ค่ะวิทยาลัยเรามีงานบริการวิชาการนะคะให้กับสังคมกิจกรรมอยู่ทั้งหมด 3 กิจกรรมโครงการย่อยนะคะ โครงการที่ 1 รณรงค์เรื่องของการไม่สูบบุหรี่ ผลจากการที่คนที่สูบและคนที่ไม่ได้สูบก็จะได้รับผลกระทบเขาเรียก second smoker ก็คือเป็นคนที่อยู่ใกล้ก็จะทำให้เกิดมะเร็งต่างๆ ซึ่งปัจจุบันเราพบว่ามีมะเร็งมากกว่า 20 ชนิด มะเร็งปอด มะเร็งของท่อไต มะเร็งของระบบทางเดินปัสสาวะ รวมทั้งคุณผู้หญิงก็อาจจะมีในส่วนเป็นส่วนของมะเร็งปากมดลูก ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง นอกจากนี้ยังมีผลเสียทำให้หลอดเลือดแข็งตัวอาจจะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองโครงการที่ 2 คนปลอดโรคสุนัข
อันที่สอง ปอดนี้ปอดโลกนี้
ค่ะ ตามโครงการของ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ แล้วก็โครงการที่ 3 เรื่องของการโปรโมทว่าที่วิทยาลัยเรามีศูนย์บริการวิชาการทางโรคหลอดเลือดสมอง
เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลบอกเบอร์ติดต่อหน่อยเผื่อผู้ชมบ้านเนี่ยชมแล้วเนี่ยอยากจะไปหาอาจารย์อยากไปที่มหาวิทยาลัย
โอเคค่ะ
ไปตรวจโรคต่างๆ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่
036211948 ค่ะ สามารถติดต่อโอเปอเรเตอร์และต่อสายภายในได้หมดเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะอาจารย์เปิ้ลนะครับขอบคุณครับขอบคุณน้องๆนิสิตนักศึกษาทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันรณรงค์นะครับให้สังคมนั้นปลอดจากควันบุหรี่
ขนมถ้วย
ขนมถ้วย
ขนมกล้วยยายนีมันนึ่งที่นี่
นี่เพื่อนกันเลยเหรอเนี่ยเรียกยายนีเลยเหรอขอลองหน้านี้ได้ป่ะแต่อันนี้หน้าอะไรวะอันนี้นุ่มอะไรอันนี้น่ารัก
อร่อยจริงๆน่ารัก
อันนี้อะไร
ปลาเห็ดคนทั่วไปเรียกทอดมัน
ผมอยากจะทอดรักมั่ง
ติด1 ใน 10 ของตลาดที่ขายดีตำขนุนที่นี่เรียก
ไม่ อาหารไทยยวนป่ะ
เมิบเม้อมนุนอร่อยมันก็เหมือนตำขนุนน่ะ
ท่านผู้ชมผมว่านี่ผมฝากเขาไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมไปลองเนี่ยอร่อยทั่วไทยเลยนะผมขอฝากไว้หน่อยนะเดี๋ยวฝากใจไว้นะ
ใช่ค่ะ
เจอแฟนคลับนี่มาเดินมาทักขอถ่ายรูปติดตามรายการผมประจำ จำได้เหรอครับนี่ขายอาหารอะไรเนี่ยอันนี้
แอบปลาซิวปลาตัวเล็กๆ
แอบปลาซิวตัวเล็กๆ20 บาท อันนี้แอบกุ้ง
แอบ
30 บาทลาบหมู
อันนี้แกงปูนาเห็นไหมปูในนาหาเอาแล้วก็
อ๋อแกงแคปูแค่ใครบางคนไหมขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยครับ ตอนนี้คือกิจกรรมอะไรฮะ
ตอนนี้กำลังจะมีการแสดงเราจะมีการแสดงทุกเที่ยงวันนี้ฟ้อนล้านนา
1,600,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
เฉพาะตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
ยังมีต่อยอดไปข้างในอีก
ทางนู้นนี่ค่ะชาวบ้านคือเขาต่อยอดท่าน้ำหน้าบ้านใครเขาก็ทำเป็นตลาดต่อไปข้างบนมีอีกที่ลานวัดท่านเห็นไหมคะได้รายได้หมดชาวบ้านหมดเลย
เริ่มต้นจากพี่คนเดียวเลย
กำนัน
แล้วก็พี่
งามตา
งามตา3 คน
ตอนนั้นกำนันเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านบอกทำให้อย่างกันดีไปอ้วนชาวบ้านจะได้เพิ่มรายได้พี่ก็เป็นคนไปชักชวนเลยพี่ทำเองเลยถามแม่ก่อนว่าใครทำอะไรเก่งใครทำอะไรอร่อยชักชวนกันมาเป็นแม่ค้าตัวเราก็ต้องเป็นด้วยค่ะปี51เราก็เปิดเดือนละครั้ง ก็ได้ผลตอบรับดี พอปี52เราก็เปิดทุกวันอาทิตย์บังเอิญนักปั่นจักรยานมาเป็นกลุ่มใหญ่เลยปากต่อปากเลยค่ะทีเนี้ย
เรื่อย ทีเดียวตอนนี้เกิดเลยแล้ว
รวดเร็วมาก
ลานฟื้นคิงไทยยวน
ฟื้นคิงไทยยวนก็คือฟื้นตัวตนของเราดังนั้นลานตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมในการสาธิตของ
อาชีพของคนไทยยวน
ใช่ของโบราณโบราณเรา
อันนี้คืออะไรพี่อ้วน
ตุงใยแมงมุมค่ะ
ตุงใยแมงมุม
อู้มันเป็นใจใดมันถึงใยแมงมุมทุกทีมันจะห้อยอยู่แถวธรรมาสตุ
อ๋อเป็นของมงคล
ในวัด ใช่
สุภาษิตของคนจีนนะครับที่บอกว่าแมงมุมชักใยลงมาความหมายก็คือเหมือนกับว่าฟ้าประทานพรมาให้ซ้ายมือนี่คือการตอกลายตามลายใช่ไหม
ตกแต่งบ้านก็ได้ค่ะเนี่ยตามชายคา ตุงไส้หมู
ตุงไส้หมูอ๋อไปฝั่งนู้นตั้งตุงไส้หมูด้านนี้เป็นอะไรด้านนี้ผ้าฝ้าย โอ้ทอมืออันนี้เป็นอาชีพของชาวไทยยวนเลย
ใช่ค่ะ
นี่จอมขมังเวทไงเวลาไปปราบผีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของไทยยวนที่ตลาดต้าน้ำ
โบราณบ้านต้นตาล
โบราณบ้านต้นตาลไม่ต้องให้พี่อ้วนเชิญชวนแล้วเพราะว่าพี่อ้วนบอกว่าดูเอาแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปกำกับการแสดง ใช่ไหมลำนี้ใช่ไหมแล้วพี่ลำได้เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ก่อนลำได้เดี๋ยวนี้
พี่ลอยไป พักสักครู่ฮะแล้วจบบรรยากาศด้วยการต่อยอดของชาวบ้านของตลาดท่าน้ำ
ค่ะ
ตลาดน้ำโบราณบ้านต้นตาล
บ้านต้นตาล
ช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X เครื่องดื่มตาช้าง แล้วก็มีหมูเต๊ะหมูเต๊ะนี่เห็นพี่อ้วนบอกร้านนี้อร่อยลำเลยนะ พบกันในช่วงของอร่อยอร่อยทั่วไทยสัปดาห์นี้มาอร่อยอร่อยทั่วไทยที่ตลาดต้าน้ำตลาดโบราณบ้านต้นตาลตั้งสวัสดีท่องเที่ยวก็มาพี่อ้วนพี่อ้วนก็ได้เกิน ถึงนี่คนสวยคนนี้ก็คือเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณ มาเรื่องอาหารดีกว่าอาหารนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งถ้าเอามาทั้งตลาดนี่คงเต็มโต๊ะคงจะกลายเป็นหุ่นแบบนี้เลยกินดีอยู่ดีใช่ไหมถามคุณกิ๊กดีกว่านะเมนูก๋วยเตี๋ยวของคุณมีเมนูอะไรบ้างอู้คำเมืองเหรอได้ครับ
สูตรตีห้านเนี่ยสูตรโบราณน้ำซุปของตัวเนี่ยจะได้กระดูกหมูสูตรโบราณที่เนี่ยก็คือเมื่อก่อนนี้ห้องว่าก๋วยเตี๋ยวหมูต๊อกต๊อก
ต๊อกต๊อก
ก็คือลักษณะไปต๊อกก็ถ้วยถ้าโบราณตัวเลยนะก็คือเอาหมูสับเนี่ย มาต๊อก
นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
ต้มยำใส่ไข่นะคะก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอันนี้ที่ว่าห้องว่าหมูต๊อกต๊อก
แล้วก็มีหมูเต๊ะหมูเต๊ะนี่เห็นพี่อ้วนบอกร้านนี้อร่อย ลำเลยนะ อันนี้ชื่อร้านว่าอะไรหมูแต่ร้านนี้
หมูสเต๊ะในดาบเป็นตำรวจอยู่เสาให้นะคะ
คนในชุมชนน่ะ
ใช่
คนในชุมชนก็
วันเสาร์ก็เตรียมของขายวันอาทิตย์
นี่พี่อ้วนบอกว่าอันนี้เด็ดๆเลย
ใช่
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
ผัดหมี่ไทยยวน ร้านนี้ก็ป่าเฮ็ด
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะสุดยอด
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านรักษาศีลธรรม
โครงการของเทนแฟกชิปของกรมการปกครองหมู่บ้านอยู่เย็นขออนุญาตลองนะ ลองนี่ดีกว่า
ไม่ใส่เครื่องเหรอคะ
ไม่ต้องใส่ฮะอร่อยเห็นหน้ากำนันก็อร่อยแล้ว หมู่บ้านนี้ทำให้อยู่เย็นนะ
ค่ะ
แล้วก็
อยู่ดีมีสุข
อยู่ดีมีสุขแล้วก็เป็นหมู่บ้านศีลห้าทุกน้อยลงสุขมากขึ้นเพราะมีตังค์ไง
เพิ่มรายได้
ถูกต้อง
เนี่ยเราหมอถึงไปทุกที่แล้วก็จะมีสาวทุกที่
ไม่
ใช่ เนาะจะดูรายการเนอะนุ่มมากนุ่มกับรายการ
ที่นี่เนี่ยมันจะเหมือนกับที่ผมไป ตลาดรอ112จังหวัดนครปฐมอันนั้นก็เป็นตลาดคล้ายๆแบบนี้เลยที่นี่มันเป็นแบบเป็นเหมือนกับชุมชนใช่ไหมแต่นั่นเขาเหมือนกับเขาชีวิตอยู่จริงๆทุกวัน เดี๋ยวให้พี่อ้วนหรือกำนันกิ๊กเชิญชวนหน่อยกำนันคนสวยแล้วกันครับ
สำหรับตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาลนะคะก็ยินดีต้อนรับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะมาเฉพาะวันอาทิตย์นะคะตัวมีเฉพาะวันอาทิตย์8 โมงห้านกาก็เต็มแล้วค่ะ8 โมงเป็นต้นมาเนี่ย เชิญชวนเลยนะคะจนถึงประมาณบ่าย 2บ่าย 3ของก็เริ่มจะหมดแม่ค้าแม่ขายที่นี้บอกเลยนะคะว่าใจแม่ค้าอาชีพฉะนั้นแล้วของกินมีตั้งแต่5 บาทตัวมีเงิน100เนี่ยสามารถเที่ยวตลาดนี้แล้วอิ่มได้เลยนะคะก็ขอเชิญชวนทุกวันอาทิตย์
มาเร็วๆถ้ามาช้าอาจจะของหมดวันนี้ต้องขอบคุณนะครับกำนันคนสวยคุณกำนันกิ๊กสวัสดีครับขอบคุณนะครับพี่อ้วนมากขอบคุณครับทำทางบ้านวันหยุดวันอาทิตย์วันไหน คิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนมาที่นี่ดูตลาดต้าน้ำท่าน้ำมาแหละนะครับ search ใน Google ขึ้นเลยนะครับมาถึงถามหาพี่อ้วนกำนันกิ๊กอยู่ไหน <laughs> เจอแน่นอนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อฮะใน special bonus นะครับรายการเจ้าสัวพาอิ่มที่ผมจะเสิร์ฟเมนูอาหารอร่อยๆจานเด็ดๆโดนๆนะครับเพราะมาปักหมุดแล้วก็ราคาสูงในบ้านนะครับโดยผ่านจอทีวีทางช่อง5ไปถึงบนเตียงนอนของท่านเลยครับไปรับชมครับ